กินพื้นบ้าน Luang Namtha นะครับ นี่ยำหนังหมูเนาะ ยำหนังหมู ลาบ ก็จะขายอยู่ในตลาด
มานะ
Luang Namtha นะ
มานะหาวะ อันนี้อะ
เหล่าอ่ะมันนี่เนี่ย
โอ้ฮะ
อ้าวกี่บาทวะ
ไก่
กินเหล้าก็ล่ะ
มากินเหล้าได้
กินเหล้าก็ได้
ป่านที่ใจเรือละมัน
หูหูด้วย
ว่า
เขาคุยภาษาไทยลือกันนะฮะภาษาไทยลือไหม
ฮะ
ภาษาอย่าง
อันนี้นี่
ภาษาลือ
ภาษาไต้ลำ
เอาไทยดำ
ไต้ลำ
อ๋อนี่เป็นไทยลำเหรอ
เจ้า
อ๋อแม่ค้าไทยลำนะอยู่ที่ตลาด Luang Namtha
ไต้ลำไต้ลือผู้แมน
นะ
เจ้า
แต่สมัยนี้ไม่ค่อยได้แต่งชุดไทยดำแล้วเนาะ
เออ
ผมไปทางเดียนเป็นฟูเขาแต่งชุดอยู่นะ
แต่สุดไต้ดำก็มีอ่ะ
แต่งชุดอยู่ ไปที่เมืองสิงห์เมืองรองบางครั้งก็เห็นนะเห็นชุดอยู่
เอออันนั้นไต้ลือ
มันไทยลื้อ
ไต้ลือมันสิงห์รอง ไต้ลำไต้ลือก็มีไต้ดำก็มีไต้ลือก็มีไต้
เจ้า แล้วตรงไหนเป็นอาหารไทยลำบ้างเนี่ยหรือไม่มีอาหารไทยลำ
อาหารไต้ลำบ่มี
นี่อย่างนี้
อันนี้มกไข่
หมกไข่
เจ้า
อ๋ออันนี้ครับหมกเป็ด เป็ดบ่อนี่ ห่อจักพัน
5,000
5,000อ๋อโอ้แพงห่อละ
5,000 กีบ
20หมกเป็ดนะเอาไปชิมเอาหมกหนึ่งเดี๋ยวจะไปชิม
เอาอันนึงอ่ะไม่เท่าเอามกหนึ่งมาเลย
อ๋อนี่แม่ค้าอยู่นี่
เจ้า
หมกเป็ด เจ้าเดี๋ยวไปชิมให้ดูรสชาติเป็นยังไงนะครับ หมกเป็ด Luang Namtha ครับ